ครับมื้อนี้มาเบิ่งตั๊กแตนอ่าที่บ่เริ่มบ่ บ่ตั้งวันที่หนึ่ง มื้อนี้วันที่แปด ถือว่าเรียบร้อยแล้วบ่หมดแล้วอันนี้ต้องเก็บ กระถางไข่ออกซะก่อน ไข่จะบอกจบ ออกหมดอันแล้ว <coughs> ตั๊กแตนเราสั่งมา ขีดหนึ่ง เอามาขีดหนึ่ง ถือว่า โอเค บ่แล้วเรียบร้อยถือว่าหลายหลายผิดปกติ ที่ร้านมันเอามา เอามาเลี้ยงขีดหนึ่งมันได้ขายไข่ละ เก็บสองเที่ยได้ขายไข่ ซาเออห้าห้าขีดห้าขีด ห้าขีดเป็นเงินห้าพันซื้อมาพันหนึ่ง เลี้ยงประมาณ สี่สิบกว่ามื้อได้ขายไข่ อันนี้เนี่ยเนี่ยมาทดลองมาอีกขีดหนึ่งนะ กำลังบ่อบ่อเรียบร้อยแล้ว ตั๊กแตนเฮา ช่วงนี้ผู้ใดอยากเบิ่งมาเบิ่งนะพี่น้องอยู่ บ้านอำเภอน้อยหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองแก่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูเฮา เพราะว่าเริ่มเลี้ยงเป็นลำเป็นสันแล้วเป็นใหญ่แล้วก็มีไข่แล้วก็มี ต้องการไข่ก็มาคุยกันได้ติดต่อกันได้เออใกล้นี้ละ พี่น้องก็คงสิ อยากดอก บ้านในห้องบ้านอำเภอน้อย ถ้าต้องการมาเบิ่งมาส้มได้ อันนี้ก็เริ่ม ก็เริ่มเลี้ยงเป็นลำเป็นสันอยู่ บ้านนี่ละ อันนี้ผมเอาคอกนี่มาไว้หน้า อันนารุ่นพี่น้องนารุ่น เอามาขีดเดียวเจ็บไข่ได้ห้าพันแล้ว ซื้อมาพันเดียว ขายไปเจ็บอีกจักสองเที่ยสิไว้ พันหนึ่งขีดหนึ่งสิบ่ถึง โลอยู่ในรวมเลย โลหนึ่งเท่าไหร่ละพี่น้อง โลละหมื่น ขีดละพัน พี่น้องเอาไปหลายแล้ว พันไอ้พวกแค่ก็เริ่มมาเลี้ยงแล้วครับครับครับให้เบิ่งแค่นี้แหละพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งอยากแย่งมาเบิ่งนำกันเด้อใกล้ๆนี้ละ